นะครับในโจทย์ข้อ 9 นะครับนะ เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปอ่านข้างบนนะเขาบอกว่า ถ้าลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับมีลูกห้าเหลี่ยมอยู่12ลูก แล้วจะมี6เหลี่ยมกี่ลูก นะเขาบอกจำนวน5เหลี่ยมมาแล้วนะครับ นะเขาถามจำนวน6เหลี่ยมนะครับนะ โดยเงื่อนไขเนี่ยนะครับเขาบอกว่า นะย้อนกลับไปอ่านตั้งแต่ต้นเลยนะ ห้าเหลี่ยมมี12นะ คำถามถาม จำนวน6เหลี่ยมนะว่าจะมีเท่าไหร่นะ ลวดลายบนลูกฟุตบอลนั้นจะประกอบไปด้วยห้าเหลี่ยมกับ6เหลี่ยมนะครับ เอามาต่อกันนะ เขาบอกว่าโดยห้าเหลี่ยมแต่ละลูก เด็กๆสังเกตห้าเหลี่ยม A แล้วกัน สังเกตที่ห้าเหลี่ยม A แล้วกัน นะครับ โจทย์พูดว่าห้าเหลี่ยมแต่ละลูกจะถูกล้อมรอบด้วยหกเหลี่ยม5ลูก นะครับ ห้าเหลี่ยม A เนี่ยนะครับถูกล้อมด้วย หกเหลี่ยม5ลูกก็คือ x 1 x 2 x 3 x 4 x 5ล้อมด้วย5ลูกนี้ อันนี้ ชัดเจนไหมครับอันนี้ ก็คืออย่างเช่น A ถูกล้อมไว้ด้วย ล้อมด้วย A ถูกล้อมด้วย x 1 x 2 x 3 x 4 x 5นะครับ เขาบอกว่า เนี่ย ถ้ามีห้าเหลี่ยมทั้งหมด12ลูก ห้าเหลี่ยม1ลูกมันจะใช้6เหลี่ยม5ลูก อย่างนี้เนี่ยจำนวน6เหลี่ยมมันก็ควรจะเป็น5เท่า ควรจะเป็น5เท่า ของ5เหลี่ยม นะ5เหลี่ยม1ลูก มันจะมี6เหลี่ยมล้อมมันอยู่5ลูก จำนวน6เหลี่ยมก็น่าจะเป็น5เท่า ของ5เหลี่ยม มีห้าเหลี่ยม12ลูก เพราะฉะนั้น น่าจะมีหกเหลี่ยม แต่ละลูก มีหกเหลี่ยม ล้อม 5ลูก ดังนั้นจำนวนหกเหลี่ยม เท่ากับเอา12มาคูณด้วย5หกเหลี่ยมก็น่าจะมีทั้งหมดเนี่ย60ลูก แต่จากอีกเงื่อนไขหนึ่ง เขาบอกว่า ในขณะที่หกเหลี่ยมแต่ละลูก เหลี่ยมแต่ละลูก อย่างเช่นเด็กๆมองไปที่หกเหลี่ยม x1 ครับ มองไปที่เจ้าหกเหลี่ยม x1 นะครับ เขาบอกว่าหกเหลี่ยมแต่ละลูกนั้น จะถูกล้อมรอบด้วย หกเหลี่ยม3ลูกกับห้าเหลี่ยมอีก3ลูก เหลี่ยมแต่ละลูก จะมีห้าเหลี่ยม ล้อมมัน3ลูก มันเหมือนมันจะเฮ้ยวกวนไปวกวนมาไว้เนี่ย นะครับ อ่ะ ไม่หรอกครับเด็กๆลองสังเกตดูนะครับ สังเกต เจ้า x1 เนี่ยนะครับ มันโดนล้อมด้วยลูกสี่มันโดนล้อมด้วยห้าเหลี่ยม ABC ครับ เช่น x1 หกเหลี่ยม x1 ถูกล้อมด้วย ห้าเหลี่ยม ABC ดังนั้นเนี่ยการที่เราเอาหกเหลี่ยมมา การที่เราเอาจำนวนห้าเหลี่ยมมาแล้วคูณด้วย5นะครับแล้วคิดว่ามันจะเป็นจำนวนของหกเหลี่ยมเนี่ย มันก็ไม่ตรงความ ไม่ตรงความเป็นจริงนะครับเด็กๆลองสังเกตเจ้า x1 ครับ ถ้าเราจะมาคูณกันอย่างนี้ได้เนี่ย นั่นหมายความว่า หกเหลี่ยมรูปสมมุติว่าหกเหลี่ยม x1 นี้นะครับ นะ เป็นหกเหลี่ยมที่ล้อมห้าเหลี่ยม A นะ มันก็ต้องไม่ไปล้อม ห้าเหลี่ยมอันอื่นอีก นะครับเนี่ย ถ้าจะมาใช้การคูณ5ได้นะ หกเหลี่ยม x1 หกเหลี่ยม x2 หกเหลี่ยม x3 หกเหลี่ยม x4 หกเหลี่ยม x5 จะต้อง ใช้เพื่อล้อมห้าเหลี่ยม A เพียงอย่างเดียว เท่านั้น ห้าเหลี่ยมอื่นๆ ก็ต้องถูกล้อมด้วยหกเหลี่ยมอื่นๆไม่ใช่ x1 ถึง x5 มันถึงจะเอามาคูณ5แบบนี้ได้ แต่เด็กๆลองดูครับ ว่าเจ้า x1 เนี่ยมันล้อมใครไว้บ้าง ดูนะ x1 เนี่ยเป็นหกเหลี่ยม ที่ไปล้อมห้าเหลี่ยม A แล้วมันยังรับงานอื่นอีกมันขยัน มันไปล้อม ห้าเหลี่ยม B อีก แล้วก็มันยังไปล้อมห้าเหลี่ยม C อีก เห็นไหมครับ ดังนั้นตัวมันเองหนึ่งอันเนี่ย มันไปทำหน้าที่ล้อม ห้าเหลี่ยมไว้ตั้ง3ลูก นะครับ ดังนั้นเนี่ย จำนวนหกเหลี่ยมสามารถลดลงได้3เท่า นะเพราะ1ตัวเนี่ย นะหกเหลี่ยม x1 เนี่ย มันไม่ได้ล้อมแค่ห้าเหลี่ยม1ลูก มันทำหน้าที่พร้อมๆกัน มันทำหน้าที่ล้อมห้าเหลี่ยม3ลูกไว้ในเวลาเดียวกันเลย นะ ดังนั้นเนี่ย จำนวนห้าเหลี่ยมนะครับ ขอโทษจำนวนหกเหลี่ยมนะครับสามารถลดลงได้3เท่าครับ จำนวนหกเหลี่ยม ที่ถูกต้องจึง เอาจำนวนห้าเหลี่ยมนะครับ12ลูกคูณ5เสร็จแล้ว ตัดการนับซ้ำ นะ ตัดลงได้3เท่า นะ เพราะ x1 ไม่ได้ล้อมแค่ A แต่ x1 ล้อม B ล้อม C ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนหกเหลี่ยมนะครับ ก็เลยเหลือ 20 ลูก ตรงนี้ยัง สับสนยังงงๆอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
แน่นะ ปริมยังงงๆอยู่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อันนี้นะครับ ที่ x 1นะครับมันทำงานหลายงาน นะมันล้อมทั้งวง A ล้อมทั้งวง B ล้อมทั้งวง C นะครับ นั้นจำนวนหกเหลี่ยมจึงไม่ต้องเยอะขนาด12คูณ5สามารถลดลงได้3เท่านะ สรุปก็มีหกเหลี่ยม20ลูกนะครับ5เหลี่ยม12ลูกนะครับ ข้อ10มันจะเป็นคำถามที่ต่อเนื่องกับข้อ9นะ